สวัสดีผู้ชมนะครับทั้งทาง onsite แล้วก็ออนไลน์นะครับวันนี้ผมก็มาจากคณะเศรษฐศาสตร์มศวเจ้าภาพนะครับ เมื่อกี้นะครับมีมีคำถาม ก่อนที่จะพักเบรกเกี่ยวกับว่าเออในฐานะที่เราเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย เราจะมีส่วน ช่วย ลดโลกร้อนหรือว่าแก้ปัญหาโลกเดือดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างไรบ้างนะครับวันนี้หัวข้อหรือว่าประเด็นที่ผมได้รับมอบหมายมาในวันนี้นะครับก็จะมีประเด็นเรื่องนี้เกี่ยวข้องนะครับก็อาจจะเป็นการ สะกิดความคิดหรือว่าช่วยให้พวกเราเนี่ย ได้เกิดไอเดียนะครับในการช่วยโลกกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลกนะครับซึ่งทางคุณโก้แล้วก็ดร.กบได้พูดไปแล้วว่าในช่วงร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่การปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยโลกของเราเลยจุดที่เราเรียกว่า global warming หรือว่าภาวะโลกร้อนไปแล้วนะครับตอนนี้ละเราสู่ที่มีความรุนแรงมากกว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับก็คือในเรื่องของ ภาวะโลกเดือดนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับผมจะพาไปดูตัวเลขอันหนึ่งนะครับในฐานะที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็อาจจะพูดเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับเราจะมีอันหนึ่งที่น่าตกใจนะครับก็คือในเรื่องของความสูญเสียอันเนื่องจากภัยพิบัตินะครับ ที่น่าตกใจคือประเทศไทยดันติด top three นะครับก็คือความสูญเสียตัวเลขอันเนื่องจากภัยพิบัติเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยติดอันดับสามนะครับรองจากประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับคิดเป็น ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ต่อปีเลยทีเดียวก็ถือว่าประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบภัยพิบัตินะครับในเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยมากแสดงว่าภาวะโลกเดือดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับโดยเฉพาะของประเทศไทยต่อไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ย นักวิทยาศาสตร์นะครับก็มีความ ก็พยายามจะบอกกับพวกเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เกิดภาวะโลกเดือดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่แปรปรวนใครล่ะเป็นคนทำคำตอบก็คือพวกเรานี่แหละครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาวิเคราะห์มาแล้วว่าส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุก็เกิดจากการที่ คนเนี่ยนะครับเป็นทำทำให้เกิดโลกเดือดนะครับโดยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือว่า greenhouse gas เนี่ยในก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันก็จะมีก๊าซหลักๆนะครับก็คือก๊าซมีเทนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหลักในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับคราวนี้ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราสร้างโลกร้อนเราสร้างโลกเดือดเราสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เราสร้างก๊าซมีเทนยังไงในเมื่อมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นถูกไหมครับคราวนี้นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามจะมีการวัดอะไรบางอย่างหนึ่งนะครับเราเรียกว่า Carbon footprint นะครับหรือว่าร่องรอยรอยเท้าของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหมายความว่ากิจกรรมอันนี้หรือถ้าเราบริโภคอันนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดการสร้างก๊าซเรือนกระจกมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่เราเรียกว่า carbon footprint นั่นเองนะครับข้อนี้ข้อมูลปัจจุบันนะครับ ของทั่วโลกเนี่ยนะครับเราสร้าง carbon footprint เนี่ยมากกว่า สามหมื่น ล้านตันนะครับแสดงว่ามันก็เยอะทีเดียวนะครับคราวนี้ลองมาดูว่าแล้วประเทศไทยล่ะนะครับสร้าง carbon footprint มากน้อยแค่ไหนนะครับปรากฏว่าจากข้อมูลนะครับที่ทาง Data Hatch หามาให้นะครับประเทศไทยเนี่ยสร้าง carbon footprint เท่ากับ สามร้อย ล้านตันต่อปีนะครับคราวนี้ทุกคนก็อาจจะงงว่าเอน้ำหนักสามร้อยล้านตันต่อปีเนี่ยมันหนักแค่ไหนอ่านะครับลองจินตนาการเป็นผลแอปเปิลดูนะครับถ้าจินตนาการเป็นผลแอปเปิลดูนะครับปรากฏว่าน้ำหนักสามร้อยล้านตันเนี่ยมันมีค่าเท่ากับจำนวนแอปเปิลสองล้านล้านลูกโอ้โหถ้าเป็นภูเขาของแอปเปิลก็คือเยอะมากมายเลยใช่ไหมครับเพราะว่าสองล้านล้านลูกนี้ก็คือ มันมีเยอะมากมายอันนี้ก็เป็นภาพที่จากทางใช้ เอ ไอ นะครับลองจินตนาการมาดูว่า Apple สองล้านล้านลูกเนี่ยมันมีความมากมายแค่ไหนอ่ะนะครับคราวนี้ลองย่อยมาอีกนะครับมองในรูปของคนนะครับประเทศไทยมีประชากรประมาณมากกว่าเจ็ดสิบล้านคนนะครับแสดงว่าโดยเฉลี่ยแล้วหนึ่งคนเนี่ยสร้าง carbon footprint มากถึง สามจุดเก้า ตันต่อปีนะครับถ้าเราย้อนกลับไปที่กองภูเขาลูกแอปเปิลเมื่อกี้นะครับก็เท่ากับว่าหนึ่งคนเนี่ยเราสร้าง carbon footprint เท่ากับ สามจุดเก้า ตัน น้ำหนัก สามจุดเก้า ตันนะครับก็เท่ากับจำนวนแอปเปิล สองหมื่นหกพัน ลูกก็ยังเยอะอยู่ดีใช่ไหมครับในการสร้าง carbon footprint นะครับ คราวนี้แล้วกิจวัตรประจำวันของมนุษย์ของเราเนี่ย สร้าง carbon footprint หรือว่าก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกอะไรบ้างปรากฏว่าแทบทุกกิจกรรมทุกกิจกรรมทั้งหมดนะครับสร้าง carbon footprint หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการใช้รถยนต์ส่วนตัวการรับประทานอาหารนะครับการดูทีวีแม้แต่การแค่ search Google ก็ยังก่อให้เกิด carbon footprint ได้แสดงว่าตอนนี้นะครับแม้แต่ว่าตอนที่ผมพูดขณะนี้ผมก็ก่อ carbon footprint ให้กับโลกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันมีความน่ากลัวและมันก็เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเมื่อมันมีความน่ากลัวและมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นและเราไม่คาดคิด ผมอยากให้พวกเราจินตนาการเกี่ยวกับลูกเหม็นนะครับลูกเหม็นเนี่ยปกติเราเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้ามันอับนะครับแต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คืออะไรครับขนาดของลูกเหม็นเนี่ยมันค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆถ้าเรามองด้วยสายตาเนี่ยในแต่ละวันเนี่ย เราจะไม่พบว่าลูกเหม็นเนี่ยมันมีขนาดเล็กลง แต่เมื่อกว่าจะรู้ตัวก็ลูกเหม็นมันก็แทบจะระเหยไปหมดแล้วถูกไหมครับ พฤติกรรมของมนุษย์ที่ก่อให้เกิด carbon footprint ก็เช่นเดียวกันครับ มันก็ก่อให้เกิดเราไม่รู้ตัว หมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก มันไม่ส่งผลกระทบแบบทันทีทันใด แต่มันค่อยๆสะสมนะครับ อย่างที่ท่านวิทยากรช่วงเบรกแรกพูดไปแล้วว่า มันค่อยๆสะสมเข้าสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ แล้วมันก็ส่งผลกระทบเรื่อยๆ ในเรื่องของอุณหภูมิของโลกที่เฉลี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้อากาศแปรปรวนโดยที่เราไม่รู้ตัวและเราก็คาดไม่ถึงนะครับ คราวนี้ก็แสดงว่า ในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยเราก่อให้เกิด การสร้าง carbon footprint โดยไม่รู้ตัวนะครับ ผมก็เลยเช็คว่า มันเป็นกับดักที่มองไม่เห็นนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมีกับดักหลาย ๆ กับดักมาให้ดูสัก สาม กับดักละกันนะครับ กับดักแรกก็คือเรื่องของ fast fashion หรือว่าเราพาไปดูตู้เสื้อผ้าของเราดีกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องของ fast fashion นะครับ มีคำถามง่าย ๆ ครับว่าตอนนี้นะครับเสื้อผ้าที่เราซื้อมานะครับหนึ่งตัวเราใส่ซ้ำกี่ครั้งครับ อันนี้คือคำถามที่หนึ่งนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่า สองถึงสาม ครั้ง บางคนก็บอกว่าครั้งเดียว บางคนในห้องนี้อาจจะตอบว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ใส่เลย เอ๊ะ แต่ทำไมเสื้อผ้าของเราในตู้เสื้อผ้าในห้องนอนเนี่ยมันเยอะมากมายเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่า fast fashion มันเป็นสินค้าที่มาไวไปไวนะครับ แล้วเราต้องซื้อบ่อยๆทำให้เราเสื้อของผ้าของเราเนี่ยมันล้นตู้เกินความจำเป็นนะครับ โดยข้อมูลตัวเลขที่น่าตกใจนะครับก็คือ หนึ่ง ใน สี่ ของคนไทยเนี่ย ทิ้งเสื้อผ้าตระกูล fast fashion เนี่ยประมาณ สาม ชิ้นต่อคนนะครับ คราวนี้แล้ว fast fashion มันมีความน่ากลัวที่มองไม่เห็นยังไงนะครับ เราต้องมาดูโมเดลธุรกิจของ fast fashion ก่อนนะครับ มันมี สาม คำครับที่เกี่ยวข้องกับคำว่า fast fashion หนึ่ง ก็คือมาไว สอง ก็คือไปไว สาม ก็คือราคาจับต้องได้ แสดงว่า ถ้าจะทำให้ธุรกิจโมเดล fast fashion เนี่ยผู้ผลิตเขาต้องทำยังไงครับ หนึ่ง ต้องผลิตสินค้าทีละมากๆนะครับ เมื่อผลิตทีละมากๆ เพื่อให้ต้นทุนมันถูกนะครับ ทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่าการประหยัดต่อขนาดหรือว่า economy of scale เพื่ออะไรครับ เมื่อต้นทุนต่อหน่วยถูก ราคาสินค้ามันก็จะตั้งไม่แพงมากเกินไป ผู้ซื้อจะต้องจับต้องได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรครับ มันจะออกบ่อย สาม เดือนออกอีกแล้ว หก เดือนใหม่ออกแล้วนะครับ สินค้าที่เป็น fast fashion มันจะออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวของ fast fashion ก็คือโอเค มันมาไวไปไวแต่มันทิ้งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไว้อย่างมากมายนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะในเรื่องของอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยมันมีทั้งกระบวนการผลิตผ้า การย้อมผ้า การตัดเย็บ การขนส่ง รวมทั้งการทำลายจัดเก็บนี่มันมีเยอะมาก เพราะว่ามันมีส่วนผสมของโพลิเมอร์พลาสติกนะครับ ซึ่ง ตัวเลขอีกอันหนึ่งที่เราคาดไม่ถึงนะครับก็คือว่าการผลิตในอุตสาหกรรมฟาสต์แฟชั่นเนี่ยมันส่งผลต่อก๊าซเรือนกระจกเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสองเท่าของอุตสาหกรรม คมนาคม แปลว่าอุตสาหกรรมฟาสต์แฟชั่นนี่มันน่ากลัวกว่าอุตสาหกรรมคมนาคมอีกนะครับที่ข้อมูลที่เรา search มานะครับอันนี้ก็คือกับดักในเรื่องของตู้เสื้อผ้านะครับหรือว่าฟาสต์แฟชั่นนะครับ กับดักที่สองนะครับก็คือในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับแน่นอนครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ยของคนเราเนี่ยการรับประทานอาหารทุกคนก็ต้องรับประทานอาหารอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปสไลด์หน้าถัดไปลองเดาไหมครับว่าเมนูอาหารอะไรที่ก่อให้ก๊าซเรือนกระจกเป็นจำนวนมากหรืออาจจะเป็น top อันดับหนึ่งเลยลองเดาไหมครับว่าเป็นอะไร เกือบถูกครับอาจารย์ปิ๊ก <laughs> นะครับก็คือเนื้อวัวครับคำตอบคือเนื้อวัวนะครับลองมาดูว่าเนื้อวัวทำไมก่อให้เกิด ก๊าซเรือนกระจกเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยมันมีการปล่อยก๊าซมีเทนนะครับแล้วก็มีการใช้พื้นที่ทรัพยากรมากนะครับในเรื่องของการแปรรูปอาหารการผลิตการบริโภคทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าดูแค่ราคาตลาดนะครับก็ประมาณห้าดอลลาร์กว่าๆนะครับแต่การเลี้ยงการผลิตการบริโภคเนื้อวัวทั้งหลายแปรรูปเนี่ยนะครับมันสร้างต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมนะครับถึงห้าเท่ากว่าเลยก็คือประมาณยี่สิบเจ็ดดอลลาร์กว่าๆแสดงว่าการผลิตเนื้อวัวเนี่ยแปรรูปบริโภคทั้งหลายเนี่ยมันก่อให้เกิดผลกระทบมากกว่าราคาของสินค้าของมันอีกมากกว่าราคาตลาดนะครับเพราะฉะนั้น เดาได้เลยครับว่าแล้วผู้บริโภคอาหารประเภทไหนล่ะที่เป็นคนที่สร้าง carbon footprint มากที่สุด เดาได้เลยครับก็คือ กลุ่มของผู้บริโภคที่รักการรับประทานเนื้อสัตว์หรือว่า meat lover นะครับส่วนคนที่ก่อให้เกิด carbon footprint น้อยๆก็เช่นกลุ่มที่รับประทานอาหารวีแกนก็คืออาหารที่แปรรูปนะครับแล้วก็กลุ่มพวกมังสวิรัติและกลุ่มไม่ทานเนื้อวัวก็จะสร้าง carbon footprint ลดลงมานะครับ กับดักที่สาม นะครับก็คือในเรื่องของการเดินทางการเดินทางก็จะเป็นกิจกรรมกิจวัตรประจำวันที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะคนในเมืองใช่ไหมครับก็ต้องผ่านการเดินทางลองเดาอีกแล้วครับว่าการเดินทางประเภทอะไรนะครับที่ก่อให้เกิด carbon footprint เป็นจำนวนมากนะครับคำตอบก็คือการเดินทางโดยเครื่องบินนะครับแต่เป็นการเดินทางโดยเครื่องบินระยะทางไม่ไกลมากนักนะครับก็คือระยะทางใกล้ๆหรือระยะทางปานกลางนะครับซึ่งรองลงมาก็คือการเดินทางโดยรถยนต์ขนาดกลางนะครับซึ่งการเดินทางโดยเครื่องบินระยะทางใกล้ๆเนี่ยมันกลับให้ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยสูงกว่าการเดินทางโดยเครื่องบินระยะไกลซะอีกนะครับเพราะเลยสังเกตได้ว่าประเทศที่เขา concern หรือว่ารณรงค์ในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมเขาเลยสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยใช้บริการขนส่งสาธารณะเราจะสังเกตได้ว่าประเทศในกลุ่มยุโรปเนี่ยนะครับจะสนับสนุนให้ ประชาชนเนี่ยใช้บริการของขนส่งสาธารณะในกรณีที่เดินทางไม่ไกลมากนักระยะทางกลางนะครับเช่นการใช้รถไฟเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้มาประเด็นสุดท้ายแล้วนะครับก็คือในเรื่องของ ภาวะโลกเดือดของเรานะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า ภาวะโลกเดือดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับมันเป็นสินค้าสาธารณะที่ส่งผลกระทบเชิงลบนะครับหรือว่าทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่า negative externality นะครับหมายความว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนที่มีรายได้มากมีรายได้น้อยนะครับฉันจะเป็นคนก่อมลพิษหรือไม่ก็ตามเราต้องรับภาระอันนี้แต่นะครับผมมีคำว่าแต่แต่เรามีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นซึ่งท่านวิทยากรก่อนอันนี้ก็พูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนที่มีรายได้สูงคนรวยเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันจะมีการป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่า คนที่มีรายได้น้อยเพราะฉะนั้นยิ่งเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงมากขึ้นความเหลื่อมล้ำก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับแปลว่าเราต้องรักษา เรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมให้มันไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากกว่านี้นะครับนอกจากนี้นะครับคนไทยทุกคนตอนนี้เกิดมาเนี่ยเราเคยได้ยินว่าคนไทยเกิดมาพร้อมกับหนี้สาธารณะใช่ไหมครับตอนนี้เรามีอีกหนี้หนึ่งเพิ่มเข้ามาแล้วครับก็คือหนี้ carbon footprint หรือว่าหนี้สิ่งแวดล้อมนะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดเราจำตัวเลขได้นะครับว่าคนไทยหนึ่งคนเนี่ยก่อให้เกิด carbon footprint เท่ากับจำนวนแอปเปิล สองหมื่นหกพัน ลูกใช่ไหมครับแล้วก็รัฐบาลนะครับก็มีการตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยประเทศไทยต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น้อยทีเดียวนะถ้าเทียบกับกองภูเขาแอปเปิลเมื่อกี้ที่เราก่อไว้ใช่ไหมครับคราวนี้ เราจะทำยังไงล่ะที่จะสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้นะครับแน่นอนครับถ้าเราทำตัวเหมือนเดิม mindset เราไม่เปลี่ยนการกระทำเราเหมือนเดิมเราไม่สามารถลด carbon footprint สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแน่นอนนะครับเราต้องมีการเปลี่ยน mindset ใหม่ๆนะครับเช่น การที่รับประทานเนื้อสัตว์น้อยลงนะครับการลดการใช้ทรัพยากรที่มันสิ้นเปลืองอย่างเช่นเรื่องของ fast fashion ทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนะครับแต่ในเมื่อชีวิตของคนเรา ก็ต้องผูกพันกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วแล้วเราจะลดยังไงนะครับผมก็เลยมีแนวคิด สาม อาร์ มาให้นะครับ อาร์ ที่หนึ่งก็คือ rethink นะครับก็คือคิดก่อนซื้อผมขอยกตัวอย่าง fast fashion ละกันนะครับ fast fashion ถ้าเมื่อกี้จำได้สินค้ามันมาไวไปไวก็แปลว่าถ้ามันออกมาสักสามเดือนของมันขายไม่หมดคนขายต้องทำยังไงครับ ต้องลดราคาคราวนี้เมื่อลดราคามันก็จะเจอคำว่าเซลล์คราวนี้เมื่อเจอคำว่าเซลล์เช่นถ้าเกิดผมไปร้านตอนนี้นะครับผมอาจจะตั้งใจซื้อสินค้าที่ลดราคาสัก หนึ่งถึงสอง ตัวแต่เมื่อเราโดนโปรโมชั่นเล่นเกมจิตวิทยากับเราเราอาจจะซื้อเสื้อผ้ามากเกินความจำเป็นเราอาจจะซื้อถึงห้าตัวก็ได้นะครับทำให้เกิดการใช้สินค้าหรือว่าทรัพยากรที่มันเกินความจำเป็นมีการเผาผลาญที่มากเกินความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการ ไม่มีการคิดก่อนซื้อเนี่ยมันก็ทำให้เราซื้อสินค้ามากเกินความจำเป็น มันก็เกิดปัญหาเสื้อผ้าล้นตู้อย่างที่ผมเสนอไปตอนแรกนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เราต้องคิดก็คือเราซื้อสินค้าเราควรจะซื้อตามความจำเป็นที่มีอยู่นะครับ R ตัวที่สองก็คือ reduce นะครับเราสามารถลดได้ครับ เช่น ถ้าเราไปร้านสะดวกซื้อนะครับ เราลดของการใช้พลาสติกนะครับ เช่นเราใช้ถุงผ้านะครับ เราไม่รับหลอดพลาสติกนะครับ หรือรับกระติกน้ำซึ่งวันนี้ในงานก็มีการแจกกระติกน้ำให้กับวิทยากรด้วย ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับ ทั้งลดหลอดได้ด้วยนะครับ หรือเราอาจสนับสนุนสินค้าที่เน้นเรื่องของฉลาก carbon footprint นะครับ เพื่อจะสนับสนุนให้กับการใช้ทรัพยากรเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับ มีการซื้อสินค้ามือสองนะครับ อย่างน้อยการซื้อสินค้ามือสองก็ทำให้การเผาผลาญหรือว่าการใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองเนี่ยลดลงได้ อย่างเสื้อที่ผมใส่นี่ก็เป็นเสื้อมือสองนะครับ วันนี้เอามาตามธีมงานทุกอย่างนะครับ ตามที่โจทย์ Data Hat ให้มานะฮะ R ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ reuse นะครับ ก็คือการใช้เสื้อผ้าโอเคแน่นอนในสังคมเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยเราก็หนีไม่พ้นกับเสื้อผ้าแฟชั่น แต่เราทำยังไงล่ะให้ใช้มันนานที่สุดนะครับ จากเมื่อกี้ที่ข้อมูลเราว่าหนึ่งคนไทยหนึ่งคนเนี่ยใส่เสื้อผ้าฟาสต์แฟชั่นไม่เกินห้าครั้ง เราทำไงให้มันใส่ได้สัก สามสิบห้าสิบ ครั้ง เป็นไปได้ไหมนะครับ หรือเราอาจจะใช้การ mix and match เข้าช่วยนะครับ เช่นเราใส่เสื้อกับกางเกงสลับสีกัน แล้วก็ใช้เสื้อผ้าฟาสต์แฟชั่นได้นานขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของไอเดียเล็กๆเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะครับ ว่าเราต้องปรับแนวคิดปรับไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็ต้องฝากความหวังกับเด็กรุ่นใหม่ในห้องนี้นะครับ ซึ่งเป็นเด็ก generation ว่า ภาวะโลกเดือดผมว่ายังอยู่กับเราอีกยาวนานนะครับ แต่เรา ลดชะลอการใช้ทรัพยากรได้แล้วเราก็จะฝ่าฟันโลกเดือดไปด้วยกันได้ครับ ขอบคุณครับ